โทษขึ้น6
โทษอีก
ปี
6 ปี โอ้ตายละ ข่าวรู้สึกมันจะไม่ดีแล้วนะครับ มืดบอก
ใช่
โอ
ตอนนี้กำลังเดินเรื่องประกันตัวอยู่
้ ผลคำพิพากษาน่าจะออกแล้วนะครับเพราะว่า
ป้ายืนยันตามศาลชั้นต้นแล้วก็
เห็ นว่ามีหลายคนออกมานะครับ
มันตั้งเลยเหรอ
ก็คือ
stand up เลยนะ
นะครับก็ประมาณนั้นนะครับประมาณ
ป้ายกฟ้องเหมือนเดิมนะครับ
ก็ตามที่บอกครับ
ส่วนลุงก็ยืนตามศาลชั้นต้นก็คือลงโทษนะครับ แล้วเพิ่มโทษอีก6 ปีนะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะครับเพิ่มโทษ เป็น26 ปีทีนี้ โอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะ
ทำไงต่อก็ตอนนี้ก็กำลัง เดินเรื่องประกันตัว
ตอนนี้กำลังเดินเรื่องประกันตัวอยู่นะครับ
เพราะว่าต้องให้เร็วครับผม
ผลออกมาแล้ว
มันขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว
ก็คือไม่น่าจะมีผลลักษณะที่ เอามาให้ดูไลฟ์ดูไอ้นี่นะครับ
ก็
โอ้ยปวดหัว เรา แบตผมก็จะหมดแล้ว ไม่น่าเชื่อเนาะเรื่องอะไรมันก็ เราก็จะดู ผลค่อยๆดูผลนะครับตอนนี้ผลออกมานี่เป็นผลที่ จำคำพูดออกมานะครับไม่ใช่ว่า ไม่ได้มีผลรายละเอียดก็คือบ่าวมืดนะครับมารายงานเมื่อกี้
เอาคนมันหล่อ
ตอนนี้กำลัง
นะครับ
ดำเนินการประกันตัวอยู่นะครับ
ยังวะครับท่าน
ขอบคุณทุกคนเด้อ
ทำไมดู หน้ายิ้มยิ้ม
ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ ยังเหลืออีกหนึ่งศาลนะครับโอ้ยแปลก ก็ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับที่ติดตาม ตอนนี้ คุณสมหมายสวัสดีนะครับตอนนี้ผลออกมาแล้วนะครับ ศาลยืนตามศาลชั้นต้นนะครับแล้วก็
ในบ้านสาวปางเขาแปลงไหนไป
เพิ่มโทษเพิ่มขึ้นอีก6 ปีนะครับเป็น26 ปีนะครับ
เอาโทรศัพท์ไว้ข้างนอกเลยแหละเดินเข้าไปเลย ใครด้วย พูดอะไรอีก
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะบรรยากาศล่าสุดนะฮะณ
สวัสดีนะครับ
เอาปากกาไปเส้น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 เอกสารเร็วๆด่วนๆ
ขณะนี้เวลา 11:17 นาที
ทำไมพอไปได้ จะเข้าไปทำไม
ไม่น่าจะมีผลเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าคนที่อยู่ในศาลลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรา ก็คิดว่าเรา ตอนนี้กำลังเดินเรื่องประกันตัวนะครับ ผลเราค่อยดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่าน่าจะมีคนเอาลงให้อยู่ไม่มีลิงก์นะครับรอบนี้ไม่มีลิงก์ออกมา
ไปไหนคะ
ผลออกมาแล้ว
ฮะ
ผลออกมาแล้ว
เหรอ
เพิ่มอีก6 ปีเป็น26 ปี
อ๋อทำไมเป็นแบบนั้น
โอ้ย ไม่รู้
อืม
เหนื่อย พี่จะกลับก่อนแล้วเพราะว่า โอ้ยเหนื่อยจะไปหาหลังบ้านก่อน ทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะ กำลังใจ เป็นเหมือนเดิมอีกแล้วหลายคนนะตอนนี้ถ้าเราไลฟ์ไปในช่วงนี้เนาะมันอาจจะมีพวก ไอ้ ที่มันจะมาว่าค่อนแค่เราเนี่ยมาลุยกับเราอีก กำลังใจหมดแล้วเนี่ยขาอ่อนหมดแล้ว ก็ ความจริงแล้วเป็นยังไง มันไม่มีอะไรหรอกมันสามศาลนะผมก็บอกแล้วว่า ศาลหน้าก็ยังจะมีอยู่อีก มันก็ สู้ต่อไปนะ เราให้กำลังใจกัน
ทนายผู้ไทย
น่าสงสารครับ
แล้วบอก
แล้วผลออกมาแล้วกลับ ติดเศร้า6 ปี
ฮะ
เพิ่มขึ้นเป็น26 ปี
แล้วเอา6 ปีมาจากไหนอะ
พยายาม
6 ปีเขาก็เพิ่มได้ตามอัตราโทษของเขานั่นแหละศาลไม่จำเป็นต้องตัดสินเท่ากันเลย
มันยัง ไม่ถึงอัตราโทษสูงสุด
ผลนะฮอดเราบ่ออดบ่เนี่ย
ไม่อัตราโทษสูงสุดไปแล้วเนี่ยอย่างละ10 ปีอะ
ออกหรือยังนี่นะ
ไม่มีสูงสุดอะไรนะมันศาลชั้นต้นเนาะศาลอุทธรณ์ก็พิจารณาใหม่ได้ตัว
ยังมาได้ศาลอุทธรณ์
อัตราโทษมัน15 ปีแล้วถ้าฐานเดิมน่ะเขาตัดสิน10 กว่าปี12 ปี13 ปีก็ได้
เอ้าไอ้ภาคอันนั้นมันสูงสุดที่10 ปีไม่ใช่เหรอ
ไม่10 กว่าปีเขาลงแค่10 ปี
ต้องถามท่านทนาย
เขาลงแค่สิ
ตัวนี้นี่เราไม่ได้รายละเอียดมานะครับเราได้รายละเอียดเพราะว่า
ได้ลงมาแล้ว เบื้องต้นแล้ว
น้องมืดลงมานะครับน้องมืดลงมาเดี๋ยวนี้ลุงกำลังทำเรื่องประกันตัวอยู่นะ
เออแปลว่าลงบ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับจะยืนหรือจะยก
ของ ป้าแตน
ไปให้กำลังใจคือเก่าเลย
ก็ เหมือนเดิมนะก็คือยกนะครับของป้าแตนยก ของลุงนี่เพิ่มขึ้นอีก6
โอ้นี่นะ
ปีนะครับเราค่อยดู เหตุผลอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวมันก็ต้องมีเหตุผลมาอยู่หรอกตอนนี้นี่รู้สึกเขาจะไม่มาแจกคำพิพากษาเหมือนเดิมนะ
ไม่แจก
มีมาแจกเนาะ
ทุกคนก็น่าจะได้ฟังกันแล้วก็ทยอยกลับกันพวกกลุ่มมันกลับไปแล้ว กลุ่มฝั่งตรงข้ามเขารู้เสร็จเขาก็กลับเลย
เขามือแล้ว เขามือแล้วเขา
รอฎีกาครับ
รอฎีกาก็แล้วกันนะ
คือจะยืนจะยกมันก็ต้องสู้อยู่ดีแหละ
มันก็ต้องมีศาลอีกศาลหนึ่งอยู่ดีนะครับเรา ไม่จะตกใจหน่อยก็
มันจบแล้วครับมันไม่ได้ลุ้น
ทำใจลองดูเหตุผลอีกทีหนึ่งนะครับ
จอยเพลงกันคนละสไตล์ แต่ซองเนี้ยจอยได้ทุกเจ
ผมก็จะเดินทางกลับเหมือนกัน
เอากลับแล้วเหรอ
เพราะว่ากลับที่
ทนายจะเดินกลับแล้วเหรอคะ
เพราะว่า เราจะได้ถึงบ้านสักบ่าย 4 โมง
เดินทางปลอดภัยเด้อจ้า
นั่นแหละ
จ้ะ
3-4 ชั่วโมง
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ
จ้า เอาไปเอาข้าวข้าวมากินน้ำทางเอา
ข้าว
ขอบคุณ
ข้าวด้วยนะ
ข้าวน้ำ
ข้าว
เอาข้าวด้วยค่ะ
รักแล้วก็ขอบวันนี้จะกองแม่
เดี๋ยววัน
เอาซองเลยค่ะ ไปเลยหิ้วไปเป็นถุงน่ะ เอาไปเป็นถุงก็
โอ้ยเมื่อยเมื่อยครับเมื่อยเป็นแนวนี้
เอา ข้าวสวยเอาข้าวเหนียวอยู่บ่จ้านี่
เหนื่อยใจมากเลย
ไม่ได้เอาของฝากเพื่อเลยท่านทนายเอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกเรามาเจอหน้ากันเนี่ยเรา
เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันค่ะ
นี่มากเลยอย่าลืมไปเล่นด้วยเด้อ
ไป
มีเรื่องจะคุยด้วยเยอะแยะเลย
ดูอยู่สะพาน
ครับผม
เห็นเด็กน้อยไปเล่นก็ดีใจอยู่เลยค่ะ
ดีอยู่ดีอยู่ถ้าช่วงมัน
คือบอกแล้วว่า
ผลไม่ดีเหรอคะโอ้ผลไม่ดีนะครับ เดี๋ยว แบตเราก็จะหมดเราจะไลฟ์ขึ้นรถเราจอดอยู่นู่น ขอบคุณมากนะครับทุกอาหาร
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
โอเคโอ้ย
ค่ะขอบคุณ
เมื่อยไอ้เมื่อยแห้งขาลอยวะล่ะเดียวนี่ ขาลอยวะล่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
ติดเพิ่มขึ้นอีก6 ปี
ทำไมอ่ะ
เป็น26 ปี
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ยังไม่มีเหตุผลเลย เขาประกันตัวอยู่ เหตุผลก็ยังไม่ออกมานะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลมันมีทุกศาลศาลตัดสินก็ต้องมีเหตุผลอยู่แล้วนะครับแต่ว่ารอดูเหตุผลแต่มันก็ยังไม่ใช่ศาลสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อผมยังเหมือนเดิมว่า ไม่ได้ทำผิดนะครับก็ดูไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะถึงศาลสุดท้ายนะ เราก็จะค่อยๆเดินทางกลับกันนะครับ สงสารคนระยองจริงๆสงสารนะผมก็สงสารเหมือนกัน ไม่รู้เป็นยังไง ประกันตัวทันก็ดีน่าจะทันอยู่หรอกเพราะว่าเริ่มประกันตัวแล้วนะครับ พวกเดินเอกสารก็ ใช้เอกสารชุดเดิมนะครับประกันตัวแล้วก็เอาคนเซ็นค้ำ ไปเข้าไปนานแล้วนะครับ นี่รถเราคันนี้รถเขาแต่งเร็วมานะ ดูจำรถผิดนะครับ รถเหมือนกันมากเลยคันนี้แต่หลังเขาสวยกว่าเรานะ โอ้ย เหนื่อยนะครับเหนื่อยมากเลย เหนื่อยหัวใจแบบ จุกทันทีเลย ว่าอยู่ฝ่ายเขาออกมาก่อน เขาเหมือนกับเพเนาะ กวนมากอ่ะ ช่างมันเถอะยังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่า มันไม่ใช่ อันสุดท้าย ถ้าชนะมามันก็ต้องมีการไอ้นี่อีกแพ้ตัวนี้ ดีกว่าไปแพ้ตัวหน้านะครับ <laughs> ถ้าแพ้ตัวหน้านี่
มาถือให้พ่อใหญ่ตัดรถก่อน
อาการหนักเลย
การร้อน
ตัวนี้เราก็ทำใจกันนะครับ ไม่มีใครสบายใจเลยนะ อ่านเพื่อนๆหน่อยสิ
อ่านไม่ได้พ่อใหญ่เราจะล้างบ้านจะอ้วก
โอเค แต่มันควรจะชนะนะคะใช่ครับ
ก็พ่อใหญ่ก็คุยกับ FC ไปก่อนก็ได้ สตาร์ทไว้นี่แหละ
อ่ะ ทำไมมันไม่ร้อนมันไม่
มันไม่เย็นนะสิ
เย็นเลยอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันร้อนมาก
อากาศมันร้อนมากเลยค่ะ
เปิดแอร์ขึ้น เราจะคุยกับ FC
เดี๋ยวสักก่อน
คุยกับ FC มันต้องมีการอ่านตัวถึงจะคุยได้
อ่านก็อย่าเพิ่งขับรถไปไงก็คือนั่งคุยก่อนตอนนี้เอาอากาศก่อน
อ๋อ การคุยสัก10 นาทีก่อนก็
เออแล้วค่อย
เพราะว่า
เดินทาง